เก็บเอาผักอันนี้พี่น้อง โป๊กบินเลยผักริมผัว ผักหน้าหนาว กินสดๆก็ได้พี่น้องเฮ็ดสลัดกินก็ได้ ผักหน้าหนาวเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องบ่ค่อยงามดอก บ่งามบ่ปานใด ผักกาด ผักป่า ผักปลอดสาร งามคนใหญ่ๆเพิ่นเอาไปคั้นส้มเด้อนี่แซ่บคักพี่น้องนี่ น้ำหมอกยังบ่ได้แห้งอยู่ มีผักอะไรให้เก็บก็เก็บ บางหม่องก็งามอยู่บางหม่องก็ เย็นๆอยู่เนาะ เก็บทุกผักที่กินได้ เก็บผักแล้วว่าสิพาไปเบิ่งอันนั้นพี่น้อง พาไปเลาะเบิ่งอัน นั่นว่าซั่น พาไปเลาะเบิ่งเห็ดหูหนู น้องหมองก็งามงามเด้อพี่น้องคุณ มันเป็น ซ่านห้วย เป็นซ่านห้วยมันคูนน้ำเลาะสายห้วยสินะ เก็บผักจักหน่อยเบิ่งรอบรอบเบิ่งผักเอ้ยพี่ชายไปเบิ่งเห็ดหูหนูซั่นคือบ่นี่ อืม ไปได้บ่นี่เวลาคือน้อยแต่เบิ่งเวลาละ อืมพาเก็บก่อน อืม อืม ผักอันนั้น เฟสสลัดนี่พี่น้อง นี่ เฟสสลัดหน้าหนาว <laughs> อืม อืม เฟสสลัด ทุกผักที่กินได้ <laughs> บ่ค่อยมีดอกหายากอยู่ บ่ค่อยเห็น ผักอันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ป๊าดเก็บเอาเป็นหยังนี่ จะเอาไปแกงอ่อมก่อนนะนี่ อีหยังก็เอ่อ ไรโคนนี่พี่น้องนี่ นี่ ผักไรโคน ที่มันต้นใหญ่ๆข่อยเก็บเอาหักโปะๆแล้วพี่น้องนี่นะ อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เป็นต้นเท่านี้ ไปแกงไปอ้อมไปลวกกินก็ได้นี่มันอ่อนๆอยู่ หลายคัก นี่ก็แตะใบเพิ่นนี่เลย มันเย็นมือพี่น้องจ้ะ งามคัก แกงไปลวกนู่นน่ะล่ะพี่น้องเฮ็ดกินทุกอย่าง ผักไรโคนเดี๋ยวได้มันใหญ่ๆเลย ไปหาเก็บเอา หาฮ้อนนี่บ่อึดบ่อยากนี่ แซ่บคือหยังเด้พี่น้องนี่คือที่จะเอิ้นผักกาดนานี่เพิ่นยังบ่ทันสูงนี่ เป็นเบี้ยอยู่ เก็บผักรวมพี่น้องผักหยังกินได้ก็เก็บเบิดแล้วมื้อนี้นะ นะ หลายหลาย จิ้มเอาเฟสสลัดก่อน เฟสสลัดหน้าหนาว ผักป่าเหรอพี่น้อง ผักป่าปลอดสาร อืม บ่คนใหญ่เที่ยนี่หลายอยู่เฮ็ดสลัดนี่ ก็เป็นเบี้ยน้อยๆนี่ อืม อืม หลายอยู่พี่น้องบ่ต้องคนใหญ่ๆพู้นนะ อืม ผักเฟกสลัด อืม เป็นเบี้ยอยู่นี่ สายห้วย เก็บผักนำสายห้วย บ่อึดแต่ผักกิน อืม ผักหน้าหนาว กาดหวาน อืม ไปไว้ถ้าแกงถ้าอ่อมกินพี่น้องผักปลอดสาร เหนียวแต่ขี้ตมขี้ตมหลาย อือ มันก่อนี่ <laughs> พูดนะ แข็งคักพูดนะแข็งโพดแข็งโพ นี่ผักกาดหวานพี่น้องนะต้นใหญ่เพิ่นนี่นี่ดอกเพิ่นนี่ นี่ กินได้นี่ เพิ่นแก่แล้วนี่ อันนี้อิหยังก็ คาดามินหรือว่าส้มเข้านี่ล่ะนี่พี่น้องนี่ นี่ เก็บยากพี่น้องถ้ามันเย็นน้ำหมอก เหนียวขี้ตมบ่ทันได้แห้งเที่ย หาเก็บ ข้างห้วย กอก็งามงาม อ่าเหนียวขี้ตม ผักที่กินได้พุ่นนะต้นใหญ่เพิ่น กาดหวาน มันอันดินมันแข็งมันเสียยากพี่น้อง เพราะมันหนาวมันเย็นอยู่เนาะ อืม พอหยิบได้อยู่ ปุ๊บ อืม เสียมเสียเอา อืม จักหน่อยเนี่ยบ่อึดกินดอกพี่น้องแดดๆก่อนจักหน่อย ช่วงนี้มันหนาวอยู่เนาะ มาหาเลาะเก็บ อืมเพราะมันขึ้นแล้วมันเริ่มขึ้นแล้วล่ะมันหันหนาวอยู่นี่ ไปแกงแซ่บมักกินแต่แกงเขาจะออกขมๆจักหน่อยนี่พี่น้อง ขมแป๊ดๆแป๊ดๆจักหน่อย อืม ซ้ำมาเสียหญ้าตัวนี้ อืม อืม มันพอได้ใหญ่อยู่เฟสสลัดก็เลยตอนน้อยๆนึง หักอยากเนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นใหม่ๆ อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายพี่น้องเฟสสลัด น้ำ จังไดล่ะมันมาหาเก็บไว้สิมันแซ่บ <laughs> นี่ เอายากอยู่ อุ้ย ผักอันนี้กำลังขึ้นอีหยังก็แตงโมนี่กำลังขึ้นนี่ นี่ กำลังขึ้นนี่ เดี๋ยวนี้หน่อยนึงนี่ หรือว่าผักกาดหวานเขาก็เอิ้นผักกาดหวานอีกชนิดนึงนี่เด้ กำลังขึ้นพี่น้องนี่กินได้คือกันเด้อจ้ะนี่ นี่ อืม เพิ่นคล้ายๆผักแตงแตงแตงโมบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะคือคักนี่นี่ กินได้คือกันนี่พี่น้องนี่ กินอ่อนๆนี่กรอบกรอบพี่น้องเฮ็ดสลัดกินนี่กินกับป่นกับแจ่วนี่ แดดส่องเนาะนี่นะ คล้ายๆผักแตงโมบ้านเฮาคือคักคือแน่เพราะว่ามันอันเดียวกันแต่ว่ารสชาติอันผักแตงโมบ้านเฮาอีกรสชาติหนึ่ง อันนี้มัน รสชาติกรอบๆออกหวานๆหน่อยๆพี่น้องนี่นะ เนี่ย นี่เพิ่น เนี่ย คล้ายๆผักแตงโมบ้านเฮาคือคักคือแน่เนาะ อืม ออกไปมาพอ นี่อีก เก็บโลด ได้มาแล้วล่ะ ไปล้างดีๆนี่ ชมเข้าเนาะคนอื่น แล้วก็ผู้สิเอิ้นดอกวะอือ หาเก็บผักรวม ผักหยังกินได้ก็เก็บเบิดเนาะพี่น้องจ้ะ พอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายแล้วล่ะเบิ่งทรง อือ ใส่ถุงยางนึงพุ่น เต็มถุงเลยพุ่น มาแต่สิพอ เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่งหันอีกก่อนบ่คะมันพออันก่องามก่อใหญ่ ลางหม้องก็ใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องลางหม้องก็น้อยๆ ไปย่างไปเบิ่งนำกัน